ครับผม Akangee จากเพจ Mahaheng ประกันภัยครับ ในกรณีที่เราครับ ซื้อพรบครับกับบริษัทหนึ่งแล้วซื้อประกันภาคสมัครใจที่เรารู้จักกันครับ ก็คือป หนึ่ง ป สอง ป สามครับกับอีกบริษัทหนึ่งแบบนี้ครับ เวลาเกิดเหตุครับจะมีผลหรือไม่ครับ ก็ต้องบอกก่อนครับว่ามีผลครับ แต่อาจจะไม่ได้เยอะมากจนเกินไปครับ เนื่องจากตัวพรบครับเขาบังคับอยู่แล้วครับว่าคุณต้องจ่ายตามเกณฑ์นี้ครับ ก็คือว่าเสียชีวิตนะครับจะได้ แปดหมื่น บาท ในกรณีที่เบิกค่ารักษาพยาบาลครับ ก็จะไม่เกินครั้งละ ห้าหมื่น บาท และการเสียค่าเสียหายเบื้องต้นอยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทครับ ที่บอกว่ามีผลเล็กน้อยนั่นก็คือว่า ในส่วนของการดำเนินการครับ จะต้องเป็นทางคุณครับดำเนินการเองทั้งหมดครับผม ถ้าเกิดว่าเราซื้อประกันภาคสมัครใจก็คือป หนึ่ง ป สอง ป สามครับ กับบริษัทเดียวแบบนี้ครับ มันก็จะง่ายในเรื่องของการติดต่อครับ การเล่าเรื่องครับ ว่าเหตุการณ์มันเป็นแบบนี้ครับ เราทำที่เดียวเขาจะได้ดำเนินการง่ายขึ้นครับผม อย่างไรก็ตามครับ มีข้อสงสัยครับ สามารถติดต่อเข้ามาในเพจ Facebook Mahaheng ประกันภัยได้ครับ พิมพ์ Mahaheng เป็นภาษาอังกฤษเว้นวรรคประกันภัยภาษาไทย ขอบพระคุณครับ